M13C มีมึงมาทำไมไอสัตว์ โอ้ เฮ้ยไม่ไม่ไม่แย่นะ เฮ้ย ไม่แย่ M สาม B แรงกว่าแม่งดีกว่าเกือบทุกอย่างอยู่เว้นความคล่องตัวไอ้เหี้ย มีมึงมาทำไม M สิบสาม C What? โว้ว เยอะไปไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่ตายวะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอเค มาในส่วนของการปลดล็อก camo นะครับผม quest แรกนะ สังหารโอเปอเรเตอร์ห้าสิบตัวด้วยปืน M13C นะผม quest ที่สองครับผมเป็น quest ที่หลายคนอาจจะชอบนะผมกูคนนึงไม่ชอบเลยอะนั่งยิงนะครับผมนั่งยองยี่สิบตัวผมนั่งนั่งยิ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 งนั่งนั่งนะครับผม quest ที่สามเป็นสังหารโอเปอเรเตอร์ในการยกเล็งครับผมกดคลิกขวา quest ที่สี่เป็นสังหารสองสังหารสองครั้งซ้อนสิบห้าครั้งด้วย M13C นะครับผม ก็ double kill สิบห้าครั้ง ปลดครบสี่ quest ปลด สกินทองมาสังหารสามตัวโดยไม่ตาย Platinum ก็ สังหารสังหารยี่ห้าตัวระยะไกลส่วน Poly ก็ยิงหัวยี่ห้าตัวครับผม ไป
You got to tune it for A D S.
ไอ้ What the เดี๋ยวรานั่งยิงทำ นั่งนั่งยิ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 งนั่งนั่ง นั่งยิง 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 แล้วทำไมโทฟี่กูมันไม่ทำงานวะ
ไอ้ส้นตีนไอ้สัตว์
นั่งยิง โอ้ย ยิงนั่งนั่งยิง นั่งยิง ผู้นั่งยิง เฮ้ย อย่าเล่นควันดิขอร้องโอ้จะอ้วก เหลือแปดนัดขอนั่งยิงตัวได้ปะ คุ้มคุ้ม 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 คุ้มคุ้มโอเค โอเค เฮ้ย โอเค นั่งยิง นั่งยิง โอ้โหแม่งอย่าเล่นแก๊สได้ป่ะที่รำคาญจะอ้วก ไอ้เหี้ยมองที่ไม่เห็นเลยสัตว์ นั่งยิง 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 นั่งยิงโอ้ fuck โอ้โหแม่งปลดสองอย่างเลยนะนั่งยิงกับสองสังหารสองครั้งซ้อนนะเหลือแค่ดับเอ้ยเหลือแค่ฆ่าสามตัวห้าครั้งนะ ผมแม่งแฟดโคตรเยอะ พอที ไอ้เฮียแม่งจะแฟดเฮียขนาดนั้นวะ เออปลดเลยเฮีย long shot time ยิงมาเพื่อน long shot long shot เอ้ยควางติด long shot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  สวยปลดแล้วต่อไปเป็น ยิงหัวยี่ห้าตัวให้ช็อตนี่ยิงวู้ ให้ช็อต ไม่ช็อต ไม่ช็อต Headshot Headshot แล้วเอาหวยแตก เฮ้ยมึงกระโดดทำไมอะ โอ้มึงทำช่วยทำมาหากินแบ่งปันกันไม่ได้เหรอเพื่อน ไม่ headshot เลย Fuck Headshot โอ้ยมองเฮียไม่เห็นเลยสัตว์ กู ไม่ headshot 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 ไม่ shot ด้วยวะ โอ้โหโหโห ไม่ headshot นี่ก็ไม่ headshot Headshot ไม่ headshot Fuck Headshot แต่เป็นปืนโพก ไม่ headshot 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 โอ้ fuck เฮ้ยแล้ว โผล่มาทีนึง ไม่ headshot Headshot โอ้โหโคตรเยอะเลยเฮีย ไม่หัววะ ไม่หัววะ นี่ก็ไม่หัว เกิดได้เฮียมากโหเกิดได้เฮียมาก เกิดได้เฮียมากไอสัตว์ Headshot ว้าวปลดแล้วไอ้เฮีย Polyatomic โอเคผมประกอบการวันนี้ถือว่าโอเคนะครับผมตอนนี้ไม่ไหวแล้วเจอกัน